สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Nieabtrinn อีกแล้วนะคะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ลุ้นระทึกแล้วก็ตื่นเต้นมาก คือช่วงเนี้ยเนี่ยเห็นแบบหลายคนนะเขาฮิตเปิดกล่องสุ่มกันใช่ปะเพราะว่าเริ่มมาจากคุณแม่แพรรี่พายนะคะที่เขาแบบทำกล่องสุ่มออกมาแล้วก็ให้แบบคนได้มาซื้อแล้วก็มาลุ้นกันว่าในกล่องอ่ะจะมีอะไรแบบดีๆเด็ดๆปังๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็มีหลากหลายแบรนด์เลยที่เขาเริ่มทำกล่องสุ่มกันนะคะเนียบเองอ่ะไม่เคยได้เข้าไปดูหรือว่าซื้อกล่องสุ่มของแพรรี่พายเลยแต่ว่าก็มีความประสงค์ว่าอยากจะได้กล่องสุ่มเป็นของตัวเองบ้างอยากจะรู้อยากจะลองสุ่มดูว่าเราจะได้อะไรอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆแบบประจวบเหมาะกับว่าเมื่อสองวันก่อนนะคะเนียบดู ไอ จี แล้วก็มีร้านแบรนด์เนมร้านหนึ่งนะคะพ็อปขึ้นมาคือร้านชื่อแบรนด์ Your Brand Name อะไรสักอย่างเนี่ยขึ้นให้นะคะเขาพ็อปขึ้นมาว่าเขาอะเปิดขายกล่องสุ่มราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งร้านนี้เขาขายของแบรนด์เนมเขาการันตีว่าในกล่องอะจัดแน่นไปด้วย Hermes Chanel Dior Gucci สามารถ request สีได้หรือสามารถ request แบบไซส์หรืออะไรที่เราไม่ชอบให้เขาได้แล้วเขาจะจัดลงมาให้ในกล่องสุ่มนะคะซึ่งเนี่ยปะเห็นปั๊บก็โอเคตกเป็นเหยื่อการตลาดเพราะว่าหนึ่งอยากลุ้นดูว่าเอ๊ะฉันจะพอมีดวงได้ของดีๆกับเขาไหมสองก็คิดว่าเออแบบไม่เคยเปิดกล่องสุ่มแล้วก็อันนี้มันเป็นของที่เราแบบน่าจะได้ใช้อยู่แล้วเพราะเป็นของแบรนด์เนมหรือของที่เราแบบแฟชั่นที่เราชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเปิดออกมาน่าจะเป็นของที่เราแบบเออชอบแล้วก็ได้ใช้จริงๆอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจอยู่ประมาณ สิบนาทีค่ะแล้วก็ตัดสินใจว่าโอเคไปลุยลองจากกล่องสุ่มราคา สองแสน บาทน่าจะเป็นกล่องสุ่มที่แพงที่สุดในตลาดตอนนี้ก็ว่าได้เพราะว่ายังไม่เคยเห็นร้านไหนที่ทำกล่องสุ่ม สองแสน นะคะแพงสุดของคุณแม่พิมลี่นี่คือ หนึ่งแสน บาทแล้วเขาได้รถยนต์จักรยานไปใช่ปะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล่องสุ่ม สองแสน จากร้านแบรนด์เนมร้านหนึ่งเนี่ยเขาจะให้อะไรเราบ้างเราจะโดนแกงหรือว่ามันจะเป็นของขวัญวันปีใหม่ต้อนรับปลายปีของเนียบได้อย่าง happy สดชื่นสดใสอันนี้ก็คือยังไม่รู้เลยก็คือสองวันหนึ่งคืนที่ผ่านมาเป็นสองวันหนึ่งคืนที่ลุ้นตลอดเวลาว่ากล่องสุ่มฉันจะได้อะไรคิดไปต่างๆนานาคือคิดไม่ออกว่าแบบเฮ้ยฉันจะได้อะไรฉันจะได้อะไรฉันจะได้อะไรคิดไม่ออกจริงๆก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้จะไหว้พระก่อนว่าแบบ
ขอให้ในกล่องมันเป็นของที่เราอยากได้จริงๆ แล้วก็ชอบแล้วก็ได้ใช้จริงๆ หรือแย่ที่สุดคือขายต่อได้ขอแค่นี้แล้วกันอะ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เฮ้ยตื่นเต้นอะเอาจริงป่ะคือใจแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะคืออยากรู้ทั้งทางว่าไอ้กล่องสุ่ม หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือ สองแสน ของเราเนี่ยมันจะได้อะไรแล้วเราจะโดนแกงเปล่าหรือว่าเราจะแบบ happy จ้า อืมมา มาแล้ว กระดาษฟูฟูกระดาษฟูฟูเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะมีอะไร มาแพ็คมาอีกหนึ่งชั้นนะคะแพ็คมาอีกหนึ่งชั้น ในนี้มีของประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างแล้วก็ มีถุงแบรนด์เนมต่างๆมาให้ด้วยนะคะมาค่ะเดี๋ยวมาเริ่มจากชิ้นเล็กที่สุดในนี้ก่อนละกันนะคะเป็นน้องเล็กก่อนปลายปีอยากทำอะไรสนุกๆนะคะหาหาทำมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะถ้าให้เดาน่าจะเป็นต่างหูหรือไม่ก็แหวนก็น่าจะถูกใจนะมาลองดูกันนะคะ เฮ้ยเฮ้ย ต่างหูชาแนลทุกคนนี่ได้น้องต่างหูชาแนลมาหนึ่งคู่ไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะราคาก็ค่อนข้างพอสมควรเลยนะนะคิดว่าน่าจะแบบหมื่นกว่าบาทอะไรแบบนี้นะคะนี่ได้ต่างหูชาแนลเป็นเพชรเพชรแบบนี้หนึ่งคู่อ่ะ happy อันนี้ถือว่า happy นะคะมาเริ่มชิ้นที่สองกันอันนี้เล็กลงมาหน่อยนะคะ มาดูกันว่าข้างในมีอะไร เฮ้ยใจเต้นมากเลยอะอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรอ่าอีกกล่องนึงมาเป็นหน้าตานี้ทุกคน ถ้าจากการเขย่าอะคิดว่าเป็นผ้าพันคอหรือเป็นผ้าหรืออะไรสักอย่างนะคะมาหน้าตานี้ทุกคนจะมีอะไร เฮ้ยเฮ้ยจับจับดูก่อน เฮ้ยอันเล็กๆน่าจะได้ใช้ เฮ้ยมาแล้วทุกคน ทัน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  จริงเหรอเฮ้ยเขาให้ใบนี้เลยเหรอทุกคนอันนี้คือแบบใบหายากโอ้ my god อันนี้คือใบหายากมากแล้วราคามาเช้าเพิ่งดูประมาณหกหมื่นหรือเจ็ดหมื่นไม่มั่นใจแต่ว่าเป็นใบหายากมากมันคือ belt หรือเปล่าหรือว่ามันแค่เป็นแบบ ว้ายเป็น belt ด้วยเป็น belt bag ทุกคนเป็น belt bag แบบเนี้ยเฮ้ยแล้วแบบเป็นรุ่นฮิตฮอตฮิตด้วยอะเฮ้ย โอเคชิ้นต่อไปเฮ้ยอันนี้เลิศเลิศมากอันนี้คือแบบเหนือความคาดหมายมากอ่ะชิ้นนี้ต่อชิ้นนี้ต่อ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะเฮ้ยเขาให้กระเป๋าแบบนี้เลยเหรอวะสองแสนนะอันนี้ก็คือเจ็ดหมื่นแล้วนะต่างหูอีกประมาณหมื่นกว่าบาทก็คือประมาณแปดหมื่นกว่าบาทแล้วนะตอนเนี้ยเหลืออีกแสนสองมาดูกันว่าแสนสองกับของที่เหลือสามชิ้นเขาจะให้อะไรมาดูจ้ะอันนี้คือชิ้นที่สาม ทัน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  กระเป๋าอีกเหรอเฮ้ยมันเดือดไปนะ ถ้าจะได้กระเป๋าหมดเลยนี่คือเดือดมากนิ่มๆ เฮ้ยมีสายว่ะ เฮ้ย ให้ใบนี้จริงเหรอนี่ก็กระเป๋านะคุณกระเป๋ามาพร้อมสาย เอาดีๆนี่ belt bag นะแบบ summer beach อะไรอย่างเงี้ย ห้าหมื่นอะขั้นต่ำก็ต้องเป็นห้าหมื่นแล้วอะคือเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยอะแล้วก็มีสายเป็นแบบ belt bag อะปรับสายได้ เฮ้ยเดือดว่ะ ชิ้นที่สี่กระเป๋าอะคือมันหนักอะยังไงก็ต้องเป็นกระเป๋าแน่ๆหลวงพ่อช่วยด้วย มาดูกันว่าชิ้นที่สี่ได้อะไรกล่องสุ่มสองแสนจะได้กี่อย่างเชียวให้มันรู้ๆกันไป นี่มาแล้ว คน ช็อกกระเป๋าอะ กระเป๋าอะ กระเป๋าสี่ใบหรอพี่ดีถ้าอีกใบหนึ่งเป็นพลาสติกนี้กระโดดกอดเลยนะ เฮ้ย ให้กระเป๋าทุกคน กระเป๋าแบบมีสายด้วยอันนี้ก็ต้องมีแบบแปดหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะสำหรับใบเนี้ย อันสุดท้าย ใหญ่ที่สุดทุกคนอันสุดท้ายแต่เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเป็นกระเป๋าแล้วอะคือให้กระเป๋าอีกใบหนึ่งเขาเจ๊งนะเว้ยเอาจริง ผ้าเหรอ เปิดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันสุดท้ายอ๋อ ขวดน้ำโอเค เขาให้ขวดน้ำชาแนลมาซึ่งจะบอกว่าขวดน้ำอันนี้เป็นขวดน้ำรุ่นหายากมากก็เป็นที่ต้องการของแบบสาวๆทุกคนจริงๆเฮ้ย ประทับใจขวดน้ำก็ยังดีกระเป๋าสามใบและขวดน้ำเฮ้ยเลิศกล่องสุ่มเป็นกล่องสุ่มที่แบบ เหลือเชื่อเหนือความคาดหมายเป็นการซื้อกล่องสุ่มครั้งแรกในชีวิต แล้วก็มาลองซื้อซื้อดูแล้วแบบตอนไหนตอนเนี้ยลองแบบหมวกบวกมูลค่าของที่ได้มาทั้งหมดใช่ปะ มีอันนี้หนึ่งใบ นี่ หนึ่งใบมีอันนี้แล้วก็มีขวดน้ำก็มีต่างหู เนี่ยคิดว่าเกินสองแสนนะคร่าวๆอ่ะเนี่ยว่าอันนี้ก็ต้องมีอย่างน้อยอย่างน้อยที่สุดอะใบเราแบบหกเจ็ดหมื่นอะถึงจะได้สามใบเนี้ย เฮ้ย กรี๊ดกรี๊ดมากพีคมากนี่แหละค่ะกล่องสุ่มสองแสนของเนี้ยเดี๋ยวจะถ่ายแบบให้ดูอีกรอบหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้างแบบชัดเจนนะคะก็เอาเป็นว่าจะบอกว่าเอออาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีสักเท่าไหร่ในการแบบซื้อของอะไรแบบนี้เพราะว่ามันคือกล่องสุ่มอะเราก็ไม่ได้จะโทษเขาคือสิ่งที่ได้ตอนเนี้ยใบนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้ชอบมากเพราะว่าไม่ชอบกระเป๋าสีดำอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กระเป๋าสีดำเท่าไหร่แต่ว่าก็ชาแนลอะเนอะก็อาจจะไปให้น้องหรือแม่ถือได้อะไรเงี้ยแต่ว่าใบนี้คือ love มากหายากมากแล้วก็แบบเป็นใบที่ฮอตฮิตมากๆอ่ะทุกคนคือถ้าทุกคนติดตามของแบรนด์เนมจะรู้ว่าเนี่ยคือเป็นใบฮอตฮิตมากนะคะส่วนใบนี้ด้วยความที่มันมีความเป็น look summer เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าสานใช่ปะมันเป็นแบบ look summer แล้วก็เป็น belt bag ก็คิดว่าได้ใช้แน่นอนก็ถือว่าการเปิดกล่องสุ่มในวันนี้ก็ค่อนข้าง happy แล้วก็ success มากๆเลยนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีใครที่แบบอยากได้ของที่ตัวเองอยากได้จริงๆอ่ะแนะนำว่าไปซื้อดีกว่าน่าจะแบบได้สิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆอันนี้ก็คือสุ่มเอาดูว่าเราจะชอบหรือเราจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่แพทจากร้าน Your Brand Name ด้วยเพราะว่าเขาก็เลือกของมาให้เราแบบเออดีอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นของที่เราได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ยนะคะก็นี่เลยค่ะจะไปลองซื้อไปลองหาซื้อกันได้นะคะร้าน Your Brand Name นะคะก็ขายของแท้แน่นอนเพราะว่าทุกอย่างที่เนี่ยได้มานะคะมีมาพร้อมใบเสร็จหมดเลยนะคะก็สามารถไปตรวจสอบราคากันได้เดี๋ยวจะขึ้นราคาให้เพราะว่าต้องไปถามเขาก่อนเพราะว่าในหนึ่งใบเสร็จมันมีสองอันเนี่ยไม่มั่นใจว่ามันของเนี่ยแบบคือใบไหนกันแน่เดี๋ยวต้องไปถามราคาเขาก่อนว่าอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันในท้ายคลิปนะคะว่าอะไรเท่าไหร่บ้างเอาเป็นว่าวันนี้ก็คือนี่แหละการเปิดกล่องสุ่มครั้งแรกในชีวิตแล้วก็เป็นกล่องสุ่มของแบรนด์เนมก็ happy ดีใจเป็นของขวัญวันปีใหม่ ส่งท้ายปีที่ happy ค่ะทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้ happy นะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายอ๋อลืมไปฝากไว้ด้วยนะคะท้ายคลิปนะคะ ใครชอบใบไหนนะคะ ก็ลอง ดี เอ็ม มาถามดูนะคะ เผื่อเป็นใบที่เนียบมีอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะไม่ได้ใช้ก็เดี๋ยวจะแชร์ส่งต่อให้ในราคาน่ารักนะคะ ทุกคนก็สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะใน ดี เอ็ม Nieabtrinn นะคะทุกคนไปแล้วนะเจอกัน